สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเปิดถุงอะไหล่สั่งมาจากพี่ชายแบ่งมาให้นะฮะ ชายใจดีนะครับ เนี่ยมาเป็นถุงนะฮะเราจะรู้จะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับในถุง เหมากองมาเลยนะครับ เหมากองพี่เขาไม่ได้ใช้นะฮะ ก็อันนี้ก็จะมี โครงโปรอาร์มนะครับ โครงเล่มโปรอาร์มอันนี้สั่งมาแต่ว่า อันนี้ เหมากองมาครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรกันครับ ไปดูเลยครับ ไปดูถุงแรกกันเลยนะฮะ ได้มาสองถุงครับผมเดี๋ยวดูถุงแรกครับว่ามีอะไร เป็นอะไรที่ พี่เขาไม่ได้ใช้นะฮะ เป็น บังโคลนครับ ตัวตากลมนะฮะ บังโคลน ก็มีแตกมั่งเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเอาครับไม่เป็นไร บังโคลนสองชิ้น มีเบาะนะฮะ เบาะสวยอยู่ครับ แต่ไม่มีลูกยางนะฮะ ก็โอเคอยู่ มีเบาะ นี่อะไร นี่เป็นไม้นะฮะ ไม้ตากลมนะครับ มีอะไรอีกดูดิ อ๋ออันนี้จะกรองอากาศนะฮะ กรองอากาศตากลม ในถุงนี้คืออะไร อ๋อ ในถุงนี้เป็น ไฟหน้าครับผม ไฟหน้าตากลม เดี๋ยวมีมีกองอีกหนึ่งลูกนะครับ พร้อมยาง กองสองนะครับ นี่แหละหน้ากาก อ๋อ โครงหน้ากากหนึ่งชิ้นนะฮะ มีอะไรอีก โอเค มี ปิดไฟลิ่ง ข้างขวานะฮะ ข้างขวา กับโครงเหล็กบังโคลนหน้านะฮะ ถุงแรกผ่านไปนะครับ ถุงแรกหมดแล้ว นะดูถุงที่สองครับผม ถุงที่สองน่าจะเป็นถังน้ำมันนะ ดึงไม่ออก โอเค โอเค ออกแล้ว ถุงที่สองเป็นถังน้ำมันพร้อมฝานะฮะ ถังยังใสอยู่ครับผม ใสอยู่นะฮะ โอเค ถังก็สวยอยู่นะครับ สุดยอด โอเค เป็นอะไรที่ อันนี้ไม่เกี่ยวฮะ อันนี้ของผมถอดออก โอเค ถือว่าคุ้มนะครับ เหมาพี่ชายที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ คือแบ่งแบ่งปันให้ โอเคครับ ก็มีเยอะเลยครับ คุ้มครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ